วันนี้เช้าวันอังคารของปลายเดือนธันวาคมนะครับเช้าวันที่ยี่สิบสอง วันนี้คุณพี่มาจาก จังหวัดบึงกาฬนะครับ เบนซ์ เอส สอง สามสองศูนย์นะครับ รถสไตล์ในฝัน บอดี้เดียวกับ เอส ห้าร้อย นะครับ สวยมากสภาพสวยมาก จริงๆพี่จะให้ยกขึ้นนะครับแต่พอดูแล้วไม่น่ายกมันสวยนะครับกำลังดี จะให้ยกหน้าขึ้น พอดีดูแล้วผมว่ามันสวยดีแล้วนะครับก็เลยแนะนำให้ลูกค้า เดี๋ยวพับสเกิร์ตขึ้นนิดนึงครับแล้วดึงสเกิร์ตขึ้นนิดนึงนะครับสเกิร์ตหน้า เวลาเข้าซองมันขูดนะครับ รุ่นนี้ประตูดูด ประตูดูดสี่บานนะครับ จริงๆมาคุณพี่เขามาปรึกษานะครับว่าจะทำยังไงดี ไม่ให้มันขูดข้างหน้านะครับก็เลยดูดูก่อนเพราะว่าน่าจะเป็น พับกันชนก็พอแล้วนะครับ อันนี้สายอะไร จริงๆแล้วผมว่าพัดกันพับกันชนนี่ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ กันชนมันหย่อนนะครับ กันชนหน้ามันหย่อนนิดนึงก็เลยขูดนะครับอ๋อมันแบนลงมาเฉยๆนะครับ แผงขาไม่แล้วล่ะแผงขายืดก็น็อตต้น อ่าน็อตไอ้ที่มันเป็นแผงลังนะเออ นั่นแหละพับตัวนั้นขึ้นกับพ้นแล้วนะโอ้ย ระวังมันหักได้ตัวนั้นนะ มันอยู่บ่มันอยู่บ่ มันเป็นจะอยู่บ่ล่ะ เพราะแมนตัวไหนมันสิหักหรอ แผงขาเออแผงขาใส่ดีก็ ตัวเล็กนั่น มันที่มีเหล็กหู้ๆนะครับ นี่นะครับเอาตัวนี้ขึ้นก็พ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ขึ้นเยอะแล้วนะครับ ขึ้นประมาณสี่นิ้ว จากเดิมนะครับ เก็บ เก็บขอบไม่ให้มันหย่อนนะครับ เก็บขอบกันชนหน้าไม่ให้มันหย่อน ขึ้นประมาณ รวมๆน่าจะประมาณแปดนิ้วพ้นนะครับ ซองที่เข้าจอดหน้าเซเว่นน่าจะประมาณห้านิ้วความสูงนะครับที่มันเป็น อ่าที่มันเป็นแท่นวางอยู่นะครับ ที่เป็นแท่งๆวางอยู่แถวๆหน้าเซเว่นแถวๆปั๊มน้ำมันนะครับ ตรงที่จอดรถน่าจะประมาณสูงประมาณสัก ห้านิ้วนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นสูงประมาณแปดนิ้ว พ้นสบายๆ เก็บกันชนใช้ความร้อนเป่า พับกันชนขึ้นแล้วก็ยึดขานะครับ ใช้เหล็กยึด ไม่ให้มันหย่อนลงมานะครับ เอา แกนขวางเบื้องทรงมาอยู่หรือเปล่า ถอยถอยเอาหนามากก็ได้ เอาหนาเขามากก็ได้ คือลงขางเดียวอย่าเบาอย่าเบาดึงมาหักเดี๋ยวมันหักพี่นะมันหักแป๊บนึง โอเคเอา เออ ต้องใส่แห้งกันหน่อยหนึ่งจ้ะ <laughs> ดูดดูดซี่ประตูซื้อๆได้เปิดฝากระโปรงหนาก็ดูดด้วยนี่ เดี๋ยวดูทรงอีกนิดนึงนะครับ สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามพอดีละ ไม่เบียดไม่ติดโอเค ไม่เบียดไม่ติดสวยงาม S Class สามสองศูนย์ Body S ห้าร้อยนะครับ สวยมาก โอเคเรียบร้อยครับ